สวัสดีครับวันนี้ช่างเด่นจัดให้ นะครับ ลงโปรแกรมสมองเกียร์ 6R80 นะครับ เบิกโซลินอยด์มาใหม่เราจะต้อง ใส่รหัสนะครับ มีโซลินอยด์ body นะครับเขาเรียกว่าโซลินอยด์วาล์ว body ใน Ranger 6R80 T6 Mazda BT Pro นะครับ เปลี่ยนสมองเกียร์เมื่อไหร่ต้อง ถ้าแท้จะต้องมีหมายเลขกำกับตามโซลินอยด์ นะครับ รุ่นนี้ไปดูกันนะครับ ป้อนนี้แถวบนนะ ตรงกับนี้นะครับตรงนี้ โดย Autel นะครับ ทำตามหน้าจอนะครับ off การลง หมายเลขโซลินอยด์ เกียร์ Ford Ranger เกียร์ Mazda BC Pro 2.2 T6 MC Mazda Pro Mazda MC Pro นะครับ จัดให้โดย อู่ช่างเด่น Ford Mazda ขอบคุณมากครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ